โหยหาความรักความเมตตา ดื้อนัก ดื้อนักยังยังยังไม่ไหว ยังโอ้ยขนาดเอ็งอยู่ในกรงนะเนี่ยโอ้โห อีเห็บ อี เอาเร็ว ขอโทษก่อน ขอโทษกันก่อน นั่นน่ะมือน่าจะล้วงอะไรขอโทษกันก่อนขอโทษกัน สำนึกสำนึกไม่มีสำนึกไม่มี โอ้ยโอ้ย <laughs> สำนึกไม่มีเลยนะอีเห็บ เจ็บเห็บเอ้ย อีเห็บ ยิงแม่ง บักเห็บเอ้ย เห็บของแท้นะมึงเนี่ยบักเห็บบักเห็บบักเห็บเอ้ย โอ้ยเจ็บ อืม ไม่เหน็ดไม่เหนื่อยหรือเห็บเอ้ย อีเห็บ ไปยิงชุบ ยิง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  <laughs> ยิง เอ้ยไม่ดูดนิ้วนะ พอแล้วเป็นเด็กไปได้ เจ็บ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  เจ็บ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  โอ้ยโอ้ย พัง คุ้ม ไม่ต้องมาจับ อืมนั่นแหละเล่นแบบเนี่ยเล่นอันเนี้ยไปนั่นแหละเออ ไปญาติไปญาติ เล่นอะไรก็พัง เออเออเอาไปทำอะไร โอ้โหมีหมุนตัวมึงเป็นจระเข้เหรออีเห็บ เออ แม่มีม้วนตัวมีม้วนตัว มึงจะฉีกกูให้เป็นชิ้นๆใช่ไหมเอียบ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 โอ้โหฟันข้าวดีจังเลย สบายใจสบายใจ อ่ะเอาเข้าไปมึง อืมอันนั้นนั่นตรงนี้เจ็บตรงนี้เจ็บ โอ้ อืมอืม <laughs> พังพัง พังไหมมึง เหวี่ยงทีหัวแทบหลุด สนุกเขาแหละสนุก อ๋อ อ๋อ เติมพลังเติมพลัง อืมน้ำวันละกี่ขวด ใครสะกิดวะ เออใครสะกิดวะ อันนี้อันนี้อ้อนไม่ต้องมาอ้อน เอาอะไรเอาอะไร อ๋อ